เปิดผอบ พบนางโนราบ่พบแหนแดง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดีๆก่อน อ่ะ นี่พอเอาแค่นี้แหละเอาโอ้โอ้โอ้ นะโอ้โหตาน้ำแห้งอีกแล้วมั้งนี่ น้ำบ่อปูนมันซึมได้มันต้องเที่ยวเติมว่ะ เออ นะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้ายามาตักพันแหนแดงเนาะ จะเอาไปลงบ่อ <laughs> จะเอาไปลงบ่อจ้าได้เวลาแล้วจ้าว้าย เอาไปลงบ่อพาอย่างที่เฮาเฮ็ดเอาไว้เนาะเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไป คุณนะมันมีไม้ตกมาใส่ดำแน่นั่นนะ หืมงามแท้ๆดอกใหญ่ใหญ่เขียวอื้อ นี่ วันนี้เราจะเอาไปลง สักกระมังหนึ่งเนาะ กระมังนี่ก็ประมาณ โล ประมาณเอาเนาะโล หนึ่งกิโล ตักไปเลยจ้ะ บ่อปูนอันนี้เป็นบ่อ เอาไว้พันเนาะ ทีนี้ นะไอ้ปูนอ่ะมันไม่ได้ฉาบเอาแค่อิฐก่อพอใส่น้ำแล้วน้ำมันซึม <laughs> ต้องคอยมาดูต้องคอยเติมน้ำอยู่เรื่อยๆเนาะ ตักออกให้เหลือบางๆเลยนะจ๊ะ พอเหลือบางเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา ปุ๋ยขี้งัวที่เราหมักนะมาลงให้เขาเป็นเพื่อเป็นปุ๋ย นี่ ครึ่งอ่าง ที่เหลือเอาไว้บ่อหลังเพราะว่าป้ายาเฮ็ดสองบ่อเนาะบ่อพะยางเดี๋ยวเราจะเอาไป ทำการปล่อยปะ อึ๊บโอ้ สั่นมาเออโอ้ ไอ้ ขอบอกกับหัวจะถิ่มได้คนกดก็ได้อะเด้อ อันนี้ อันนี้ไปชั่งมาแล้วเนาะ แหนแดงรวมทั้งกระมังเลย ตัดแต่แหนแดงออกก็ประมาณ เออประมาณสามโลเขาจะใส่บ่อละโลครึ่ง อ้าวเขาต้องไปใส่ทั้งหมดเนาะ นี่ก็ได้ดอก เวลาเขาเอาลงเนาะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆ เนี่ย ตบตบตบเห็นไหมเขาจะมีบางดอกที่เขาหงายท้อง ก็พยายามทำให้เขาแบบ ปิ่นทองกลับคืนนะ เอาลากลง วิธีการเลี้ยงเนาะบ่อแบบเฮาคุมพยางแบบนี้เนาะ หลักสำคัญที่สุดคือต้องเอาดินลง แล้วก็เรื่องแดด เขาโดนแดดได้แค่ลำไรเนาะ เขาจะไม่โดนแดดจัด มันจะทำให้แหนแดงน่ะเหลือง ไม่เจริญเติบโตเด้อจ้า อันนี้เราต้องใส่ดินด้วยเนาะ เนี่ยพอเวลาเราใส่เข้าลงไปแล้วเราก็พยายาม ตีๆให้เขาเอาเอารากเขาลงเนี่ย เนี่ยมันมีบางอันที่แบบว่าชี้ฟ้าเนาะ สองบ่อนี่เขาจะใส่บ่อละโลครึ่ง กะปริมาณเอาเด้อจ้าทุกคน ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ หรือใครอยากจะใส่หลายก็ได้เด้อจ้า แล้วแต่เฮาเลย อันนี้ป้ายาก็จะค่อยๆเกลี่ยเข้าเรื่อยๆ มันไม่ใช่แบบง่ายเด้ <laughs> ใครจะว่าเอามาปล่อยปุ๊บโยนตั้มลงเราเดินหนีมันไม่ใช่ที่เขาต้องมานั่งตบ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 เขาเนี่ย เนี่ยอันไหนที่เขาหักชี้ฟ้าสิสิสิเคาะเคาะเขาลงหน่อยเพิ่งถ่ายที่หลักเองนะถ่ายแล้วก็ให้สัญญาณด้วยเพราะว่าไม่อ้าหัวจะทิ่มลื่นเออเสาโอ้นี่คือปัญหา เวลาเดินตักลงบ่อแท้ๆคนน่ะตั้มลงบ่อเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาตบทีหลังน้ำหน่อยเดียวเองแหนแดงรอบนี้นักนักมาก บ้าเดี๋ยวเขาจะไปตักไอ้นั่นใส่อยู่โอ้จะมานั่งง่ายแท้เนาะต้อมไปนั่นแล้วไม่ได้ห่วงแกดอกห่วงโทรศัพท์ยันตกน้ำเขาต้องไปตักอันนั้นมาใส่อีก เออ จะมานั่งตบตบตบมานั่งเว้ายังไง แล้วของแกมันจะขจกไปทางเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวตักมาใส่อีก อือหือ ดินเหนียวแท้เว้ย มาขึ้นมา ขึ้นจากบ่อมาหาฉันนี่ ฉันจะตักอันนี้ออก พอเราลงแหนแดงเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาเอาปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยขี้งัวที่ป้ายามักไว้ ได้เวลา ครบตามกำหนดเป๊ะ สามวันสามคืน <laughs> เราก็มาตักเศษละอองที่เขาลอยขึ้นมาออก น้ำเขาก็จะเป็นประมาณนี้ สีเหลืองๆ นี่คือน้ำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกหมัก ไปจ้า ก็หยอดลงไปเลยจ้า หลายเกินกำหนดตามน้ำดูตามน้ำเลยจ้ะ ถ้าน้ำ หลายเราก็สามารถใส่หลายแต่ถ้าน้ำน้อยก็อย่าใส่หลายเด้อเขาจะ มันสิเค็ม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแบบว่า มา จัดแจงเขาอีก โอ้โหแปด แปดนาทีกว่าแล้วบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวฟังแปดนาทีกว่าแล้วเหรอ แกเอาไปแปดนาทีเลยเหรอ มันจะเยอะเกินไปไหม